ผ้าไหมไทยมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่ามีความสวยสดงดงามวิจิตรบรรจงและมีความประณีตเส้นใยไหมมีความมันทรงประกายแวววาวและเป็นของล้ำค่าเพราะผ่านการผลิตที่ประณีตทุกขั้นตอนตั้งแต่การปลูกหม่อนเพื่อเก็บใบไปเลี้ยงไหมการเก็บรังไหมและนำมาสาวเป็นเส้นไหมรวมทั้งการย้อมด้วยสีธรรมชาติที่สกัดมาจากส่วนต่างๆของต้นไม้เช่นเปลือกไม้ใบดอกหรือผลเป็นต้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำรัสการเลี้ยงไหมนอกจากจะเป็นการเสริมรายได้แก่เกษตรกรแล้วยังเป็นวัฒนธรรมอันเก่าแก่และดีงามของชาติไทยที่สืบต่อกันมานานอีกด้วยไม่ว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรการพัฒนาการเลี้ยงไหมก็ต้องดำเนินต่อไป กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมหม่อนไหมเป็นผู้รับสนองงานในพระราชดำริโดยเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลด้านหม่อนไหมภูมิปัญญาไทยที่เป็นเอกลักษณ์อันทรงคุณค่าให้ดำรงอยู่คู่แผ่นดินไทยตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ กรมหม่อนไหมมีภารกิจเกี่ยวกับหม่อนไหมทั้งระบบรวมทั้งส่งเสริมเอกลักษณ์และสร้างค่านิยมเกี่ยวกับหม่อนไหม ด้วยความงดงามของผ้าไหมไทยประกอบกับลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ผ้าไหมไทยมีชื่อเสียงระดับโลกกรมหม่อนไหมจึงวางแผนยุทธศาสตร์ที่จะผลักดันการส่งออกไหมไทยสู่ตลาดโลกด้วยการจัดแสดงสินค้าหม่อนไหมในงานนิทรรศการทั้งในประเทศและต่างประเทศเผยแพร่เอกลักษณ์ไหมไทยในฐานะสิ่งทออินทรีย์รวมทั้งสร้างมาตรฐานการผลิตสินค้าไหมไทยด้วยตราสัญลักษณ์นกยูงพระราชทานรวมทั้งจัดทำระบบตรวจสอบย้อนกลับสินค้าหม่อนไหมอีกด้วย